มาดูเรื่องข่าวกันดีกว่านะครับก็
ครับ
เราก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยนำเสนอกันบ้างแล้วเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ ตกลงว่าฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียมันจะมีปัญหาอะไรไหมกับช่วงโควิดนะครับเพราะว่าเติร์กเมนิสถานเองจะว่าไป
ครับ
ก็ก็ยังถือว่าเป็นประเทศที่ยังไม่ใช่พวกมหาอำนาจทางเศรษฐกิจสักเท่าไหร่โอกาสจะโดนผลกระทบมันน่าจะมี
คือช่วงที่จัดปกติเนี่ยอาจจะจัดได้สบายๆแล้วนะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันจะมีการเป็นเจ้าภาพอีเวนต์แต่ละอีเวนต์เนี่ยผมว่าทั้ง ฟีฟ่า ทั้ง เอ เอฟ ซี เนี่ยถ้าเป็นระดับทวีปเนี่ยเขามีเงินส่วนหนึ่งให้อยู่แล้ว
อืม
ในการเตรียมการนะครับ แต่ช่วงนี้โดนทั้งโควิด แล้วอย่างที่พี่โยบอกว่าเติร์กเมนิสถานเนี่ยสภาพความพร้อมของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่พร้อมจริงๆนะครับทำให้เขาถอนตัวในการเป็นเจ้าภาพจัดฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย
อืม
ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องจัดเพราะว่าต้องหาทีมไปชิงแชมป์ชิงแชมป์โลกห้าทีม
อ่า
ตัวแทนทวีปเอเชียนะนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องจัดการแข่งขันแม้ว่าเจ้าภาพเติร์กเมนิสถานจะไม่พร้อม
ครับ
ก็มีคูเวตเข้ามาเสียบแทนเลยนะครับแล้วก็จะมีการเตะกันในระหว่างวันที่
อืม
สี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นว่าอ้าวตกลงมันจะเป็นไปตามเดิมป่ะในเรื่องของกลุ่มเพราะว่าเติร์กเมนิสถานเนี่ยได้ในในฐานะเจ้าภาพเนี่ย
กรุ๊ปเอ
ก็จะได้อยู่กลุ่ม A ถูกป่ะ
ใช่ใช่
นะแล้วก็มีเวียดนามทาจิกิสถานโอมานกลุ่ม B เนี่ยมีญี่ปุ่นเลบานอนคีร์กิสและรวมไปถึงคูเวตที่เป็นเจ้าภาพ
อืม ครับ อืม ครับ
กลุ่ม C เนี่ยมีอุซเบกิสถานจีนบาเรนและอินโดนีเซียนะครับและกลุ่ม D ก็มีอิหร่านไทยเกาหลีใต้ซาอุดิอาระเบีย
ครับ
และแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้เนี่ยคือมันต้องถามใจของทางคูเวตก่อนด้วย ว่าเขาพร้อมที่จะอยู่กลุ่มนี้ไหม
คือด้วยความเป็นเจ้าบ้านเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่กลุ่ม A
เจ้าภาพต้องบอกว่าเจ้าภาพอ่า
อ่าเจ้าภาพเจ้าภาพนะฮะ host เนี่ยต้องไปอยู่กลุ่ม A นะครับแล้วที่สำคัญก็คือ
อ่า
ต้องย้อนกลับไปดูเติร์กเมนิสถานเนี่ยก่อนหน้านี้เล่นรอบคัดเลือกผลงานเป็นไง
อืม
ถ้าเติร์กเมนิสถานผลงานไม่ดีอันนี้ผมขออภัยด้วยไม่ได้เอาข้อมูลเติร์กเมนิสถานมาแต่ว่าถ้าผลงานไม่ดีแล้วไม่สามารถมาเล่นในรอบสุดท้ายได้เนี่ย
อืมเออ
อาจจะมีทีมอื่นเสียบเข้ามาแทน
ใช่ไหม
นั่นหมายความว่าจะต้องมีการจับฉลากใหม่
เพราะปกติเจ้าภาพนะครับก็จะได้สิทธิ์เล่นเลย
ใช่
ในรอบอ่าต้องบอกว่าในรอบสุดท้ายอันนี้ก็คือในอันนี้แหละนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสมมติว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าภาพ
ครับ อืม
คุณก็ต้องผ่านกระบวนการในรอบคัดเลือกมา
อืม
ถูกไหม
อืม
ตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วมันก็ต้องถามใจคูเวตอีกอะว่าเพราะปกติเนี่ยนะฮะเจ้าภาพจะถูกจับอยู่ในกลุ่ม
ครับ
A โดยอัตโนมัติแต่คราวนี้เนี่ยก็คือคูเวตเพิ่งมาเสียบแทนในการจัดแต่ตัวเองไปอยู่กลุ่ม B
อืม
กลุ่ม B นี่ญี่ปุ่นก็โอ้โหระดับสองอันดับสองของเอเชีย เลบานอนอีก
<laughs> เออใช่
ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ
คืออย่างคูเวตเขาก็ต้องหวังแหละพอเป็นเจ้าภาพปุ๊บเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอืม
ใช่ใช่นะ ดูแล้วเวียดนามทาจิโอมานเนี่ยยังจะดูอ่อนกว่า
ครับ
ในกลุ่ม C ที่พวกเขาอยู่
ใช่
ไอ้ในกลุ่ม B ที่พวกเขาอยู่
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอติดตามนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่าทางอิหร่านเองก็กำลังจะมีการจัดฟุตซอลสี่เส้าช่วงเดือนกันยายนก็มีคูเวตอิรักอิหร่านแล้วก็อิหร่าน ยู ยี่สิบ คูเวตอิรักนี่เขาจะไปเหรอ
คูเวตอิรักเล่นดีนะฟุตซอล
ไม่รู้แต่เขาจะไปไหมอ่ะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยคือสถานการณ์มันก็ยังไม่นิ่งนะ
ผมผมเข้าไปดูแล้วตอบรับเรียบร้อยแล้วนะฮะในเนื้อข่าวจริงๆอ่ะเชิญไปทั้งหมดหกทีม
เหรอ ครับ
นะครับมีมีทีมจากโซนจากบ้านเราด้วยแหละนะฮะแถวเราด้วยแหละแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสองทีมจากโซนนี้ไม่ยอมไปเพราะว่ากลัวเรื่องของโรคระบาดเนี่ย
ก็ มันเสี่ยงอ่ะ
อืม
คือเอาตอนนี้เนี่ยอิหร่านเองก็ไม่ได้สถานการณ์จะดีนักเท่าไหร่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็แหมไปแล้วมันจะทำยังไงล่ะ <laughs> กระบวนการตรวจหาเชื้อต้องมีมาตรการกักตัวหรือเปล่า
ครับ
ต้องอะไรหรือเปล่ามันวุ่นวายวุ่นวายเยอะนะไม่ใช่วุ่นวายธรรมดานะครับและไอ้ถ้าเกิดจะไปจัดพฤศจิกายนเนี่ยถึงตอนนั้นก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งด้วยว่า
อืม อืม สถานการณ์เป็นไง
มันจะต้องทำยังไงกันและคูเวตเองเอาจริงๆก็ก็ต้องถือว่า
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้ว
ครับ
เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดจะจัดเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยน่าจะมีความพร้อมในเรื่องนี้มากที่สุดแล้วทั้งเรื่องของความรู้องค์ความรู้ในการที่จะมีการป้องกันอะไรทั้งหลายแหละแต่ตอนนี้เป็นคูเวตอ่ะก็ต้องดูว่านักฟุตซอลไทยเองเนี่ยแน่นอนยังไงก็ต้องไปถูกป่ะ
ครับ
แต่ไปแล้วเนี่ยเขาจะมีการช่วยมาตรการยังไงที่จะทำให้นักฟุตซอลไทยเรานะครับมีความสบายใจได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ว่าไปแล้วเนี่ยมันไม่เสี่ยงมากเกินไป
แต่ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการลีกยุโรปเนี่ยที่จะเปิดฤดูกาลในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเขามีวิธีการที่จะเซ็นนักเตะเข้ามาสู่ทีมแล้วไปฝึกซ้อมกับทีมโดยแบบไม่มีการกักตัวเนี่ย
อืม
มันจะอาจจะเป็นแนวทางก็ได้
อืม
แนวทางก็ได้ในการที่จะจัดการกับเรื่องของทัวร์นาเมนต์การแข่งขันให้มันจบ อันนี้เป็นอีกมุมนึงนะครับผมอาจจะมองต่างตรงที่ว่าอย่างพวกสโมสรในยุโรปเนี่ยเขาเปิดตัวผู้เล่นแล้วก็เอาแค่เคตาอินโดไปเยอรมัน
อืม ครับ
ไม่ต้องกักตัว ไปถึงเยอรมันก็เริ่มเลยอ่ะเพียงแต่บำบัดเรื่องของการบาดเจ็บที่ที่เจ็บอยู่อะไรเงี้ย
มันมันผมว่ามันเสี่ยงไปนะ
แต่ถ้ากลุ่มใหญ่ก็จะเป็นอีกมุมนึงไง
เออผมว่ามันเสี่ยงไปนะ
อืม ครับ
คุณลองคิดดูดิว่าถ้าสมมติว่าคุณไปเนี่ยแล้วโอ้โหคุณไม่ตรวจเลยไม่อะไรเลย
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าไปแข่งแข่งอยู่เนี่ยคนที่มันติดเชื้ออยู่เนี่ยนะครับอาจจะไม่แสดงอาการตอนที่เข้าสนามบินอ่ะ
ครับ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือปัญหาเดียวที่ที่ตอนนี้แต่ละประเทศเจอก็คือไม่แสดงอาการ
นั่นไง
เชื้อไม่แสดงอาการอย่างที่อินเดียบังกลาเทศเนปาลอะไรพวกนี้น่ากลัวมาก
ก็คือพอมันไม่แสดงอาการเนี่ยก็ไปเดินปะปนกับคนปกติเพราะว่าการตรวจเชื้อเนี่ยมันก็จะมีมาตรการที่เข้มข้นไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศ
ครับ อืม
บางประเทศเองเขาไม่มีชุดตรวจเยอะขนาดนั้นบางทีเขาก็เหมือนกับว่าถ้าคุณไม่มีอาการก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าคุณไม่เป็น
ครับ
คุณก็เดินปะปนกับชาวบ้านเขาไปแล้วมันก็แพร่เชื้อกันไปเรื่อยๆแพร่เชื้อกันไปเรื่อยๆจนที่สุดแล้วมันควบคุมไม่ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศอย่างคูเวตผมเชื่อว่าน่าจะมีมาตรการในการที่จะป้องกันค่อนข้างที่จะรัดกุมเพราะเขาเป็นประเทศที่ร่ำรวย
ครับ
ถูกไหมเขาก็คงไม่อยากให้เอาพวกคนต่างชาติหรือนักฟุตซอลต่างชาติเนี่ยไปติดที่ประเทศเขาเหมือนกันอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเจ้าภาพของการจัดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในปี
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบ นะครับ